ศูนย์ต่อศูนย์เสกสรรเสิร์ฟ หยอดครับ อืมเจ้าอ่านเปิดหลังเท้าแตกครับ หนึ่งต่อศูนย์เสกสรรเสิร์ฟ เข้ากลางครับ ดูจังหวะมงของเจ้าแน็กอุดร ติดเกี่ยวครับ โอ้โหเสกสรรเก่าจริงๆครับ สองต่อศูนย์เสกสรรเสิร์ฟ หยอดครับ อ่านมีดิ้นครับ ศูนย์ต่อสองอ่านส่งดาวเสิร์ฟ ลิฟเปิดเข่า ชงล้นครับ โอ้โหจังหวะเทคตัวของเจ้าแน็กครับ ผมก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับมงดีมากครับ ศูนย์ต่อสอง อ่านส่งดาวเสิร์ฟเข้ากลางครับ สองต่อหนึ่งเสกสรรเสิร์ฟ เสกสรรเปิดได้ ลิฟต์ชงสวยมากครับ โอ้ลูกนี้มงเล่นทางไม่ข้ามครับ หนึ่งต่อสอง อันส่งดาวเสิร์ฟ ลิฟต์เปิดเข่า สองต่อหนึ่งเสกสรรเสิร์ฟ อ่านเปิดไม่ค่อยดีครับ โทษเสกโทษ หนึ่งต่อสองครับ ลิฟต์เปิดเข่า โอ้โหมงหนักหน่วงมากครับ หนึ่งต่อสอง ลิปลานาวีชง ไม่อยู่ครับ เสกสรรเสิร์ฟสองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง ยังอยู่ครับ สองต่อหนึ่งเสกสรรเสิร์ฟ ยังอยู่ครับเสกสรรเล่นเอง ลิฟเปิดหลังเท้าเสกสรร อือหือเกือบติดเกี่ยวครับ สองต่อหนึ่งครับเสกสรรเสิร์ฟ อันซองดาวเปิดซ้าย เสกสรรเล่นเองครับ สามต่อหนึ่งเสกสรรเสิร์ฟ ยังอยู่ครับ เสกสรรเสิร์ฟสี่ต่อหนึ่ง แน็กเปิดได้ครับ หนึ่งต่อสี่ครับ เสกสรรถอยเปิด ลิฟชงสวยครับ อ้าวลูกนี้เสกสรรมงไม่ข้ามครับ สองต่อสี่ เสกสรรเปิด ลิฟชงห่างครับมงเข้าช่องกลางได้ดีครับ สี่ต่อสองเสกสรรเสิร์ฟ ยอด อ่านเปิดหลังเท้า ชงห่างครับ ลิฟเปิดซ้ายให้เสกเล่นเองครับ ห้าต่อสองเสกสรรเสิร์ฟ ยังอยู่ครับ ล้นครับ โอ้โหเจ้าอ่านล้นคืนครับ หกต่อสองครับเสกสรรเสิร์ฟ แน็กเปิดซ้ายไม่ดีครับ อ่านชงซ้าย สองต่อหกครับ อ่านส่องดาวเสิร์ฟ ติดเกี่ยวครับ หกต่อสามครับเสกสรรเสิร์ฟ สามต่อหก หกต่อสาม เสกสรรเล่นเองครับ เสกสรรนิ่งจริงๆครับ เจ็ดต่อสาม เสกสรรเปิดได้ครับ แปดต่อสามครับเสกสรรเสิร์ฟ สามต่อแปด ยังอยู่ครับ สี่ต่อแปด เสกสรรเปิดขวาครับ แปดต่อสี่ครับเสกสรรเสิร์ฟ สี่ต่อแปดครับ ลิฟเปิดเข่า ติดเกี่ยวครับ แปดต่อสี่ครับเสกสรรเสิร์ฟ เก้าต่อสี่ครับเสกสรรเสิร์ฟ ล้นครับเสกสรรเล่นเองครับ สิบต่อสี่ โอ้ลูกนี้เจ้าแน็กหม่งไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ แน็กเปิดซ้าย สี่ต่อสิบเอ็ด ลูกเดียวเกมครับ สิบเอ็ดต่อสี่ แน็กเปิดได้ ลิฟเปิด เกมหรือเปล่าครับ ไม่มีปัญหาครับสรุปผลการแข่งขันครับเสกสรรเอาชนะไปได้ขาดลอยครับสิบสองต่อสี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ